สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูจอ monitor เสริมที่ปอยเพิ่งจะซื้อมาใช้กันค่ะ ตัวนี้จะเป็นจอของยี่ห้อ MSI นะคะ สำหรับกล่องที่ใส่ตัวจอ monitor มาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จออันนี้จะชื่อรุ่น Modern MD241 Series นะคะ อันนี้ได้รับรางวัล Red Dot Winner 2021 ด้วยค่ะ ที่ด้านในกล่องก็จะมีตัวจอนะคะ แล้วก็จะมีสาย HDMI ปลั๊กไฟ แล้วก็อะแดปเตอร์ คู่มือการใช้งานมาให้นะคะ จอที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีขาวค่ะ จะมีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ สีขาว สีดำ สีน้ำเงินค่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวจอกันนะคะ สำหรับตัวจอนี้ก็ประกอบง่ายมากๆนะคะ ผู้หญิงคนเดียวก็ประกอบได้สบายๆค่ะ ตอนมาเนี่ยจะแยกมาเป็น 3 ส่วนนะคะ มีฐานจอ มีก้านจอติดมากับกลมๆอันนี้ แล้วก็มีตัวจอนะคะ แล้วก็แค่เอาตัวก้านเนี่ยหมุนติดกับฐานค่ะ จากนั้นก็เอากลมๆอันนี้กดล็อกติดไปกับหน้าจอนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับหน้าจอ monitor นี้จะมีขนาด 23.8 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถปรับหมุนได้ง่ายมากๆค่ะ นี่ค่ะ หมุนเป็นแนวตั้งก็ ทำได้ง่ายนะคะ ปรับขึ้นลงก็ได้ค่ะ ค่ะ ปรับขึ้นลงก็ได้ง่ายเลยนะคะ นอกจากนี้ก็เอียงซ้ายขวาค่ะ ทำได้สะดวกมากๆนะคะ ต่อมามาดูที่ปุ่มต่างๆที่หน้าจอกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มต่างๆนะคะ มีปุ่มเปิดปิดค่ะ ปุ่ม M เลือกเมนูนะคะ แล้วก็ปุ่มเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วก็ปุ่ม E เป็นปุ่มกดเลือกค่ะ แล้วก็ที่ด้านล่างก็จะมีช่องสำหรับเสียบสายต่างๆนะคะ อันนี้เป็นช่องเสียบสาย Type C ช่องเสียบ HDMI อันนี้เป็นช่องเสียบปลั๊กไฟ แล้วก็อันนี้เป็นช่อง Audio นะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเสียบเชื่อมต่อกับ iMac ให้ดูค่ะ สำหรับการเชื่อมต่อกับ iMac ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ แค่ใช้สาย Type C to Type C แบบนี้ค่ะ สายอันนี้จะต้องซื้อแยกนะคะ เป็นสายที่รองรับพอร์ต Thunderbolt ค่ะ แล้วก็แค่เอาสายฝั่งหนึ่งเสียบเข้ากับพอร์ต Thunderbolt ของ iMac นะคะ แล้วก็ Type C อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้ากับตัวหน้าจอ monitor ค่ะ เดี๋ยวปอยจะเสียบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็เสียบสายเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่เสียบสาย Type C to Type C เชื่อมกันแบบนี้ หน้าจอ monitor ก็เป็นจอเสริมของ iMac แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถใช้งานเป็นจอเสริมได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาปอยจะเชื่อมต่อกับเครื่องเกม Nintendo Switch ให้ดูนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะ แค่เอาสาย HDMI จากตัว dock ของเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยเสียบเข้ากับพอร์ต HDMI ของตัว monitor นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็เสียบสาย HDMI เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีสลับหน้าจอจากการเป็นจอเสริมของ iMac มาที่หน้าจอของเครื่อง Nintendo Switch เราก็กดที่ตัวเมนูตัว M นะคะ จากนั้นก็กดเลื่อนเลือกมาที่ Input ค่ะ จากนั้นกด E นะคะ Enter เข้ามา นี่ค่ะ ก็จะมีให้เลือก HDMI หรือว่า Type C นะคะ เราก็กดเลือก เลื่อนมาที่ HDMI แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็กด Enter เลือกนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เข้ามาที่เครื่อง Nintendo Switch แล้วนะคะ เราก็สามารถเล่นได้เลยค่ะ การใช้งานก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ สลับง่ายมากๆค่ะ จากที่ปอยทดลองใช้งานจอ monitor นี้มาสักพักหนึ่งเนี่ย ปอยก็ชอบนะคะ ใช้งานได้ดีเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยปอยก็จะเอาไว้ใช้เล่นเกมนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ